สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับก็อยู่ผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับ ผมก็วันนี้พาทุกคนมาเข้าในวัดนะครับ เสียงหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็ สองสามวันที่ผ่านมาไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยอ่าคือไม่ได้ทำคลิปให้กับพี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็ เจ็บคอหมดเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็น อีกวันหนึ่งนะครับ ผมก็ ที่เขามาส่งตายายนะครับ อ่าเป็น วิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนปักษ์ใต้นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พี่น้อง
ดูตรงนั้นตัวนี้นะครับ ใจดีจะหลวงกันแน่มักก็ยืนนะครับนะ ก็ยืนก็ยืนใครจะหลวงเพิ่มแล้ว
นะครับหรือว่าจะรวมบุญนะครับ รวมบูรณะเรือพนมพระวัดโคโรนะครับไม่กี่วันแล้วระเรือพระกันเรานะครับเตรียมคำนะครับจะได้ระเรือพระกันเราหรือว่าจะรวมสร้างนะครับศาลาบำเพ็ญกุศลศพถึงตอนนี้กำลังสร้างนะครับไม่กี่วันจะขึ้นหลังคาแล้วนะครับจังมาเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วในราคาราคาสองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับการก่อสร้างมาทั้งหมดนี้นะครับ
อาทิน
เดี๋ยวทำบุญเสร็จแล้วอยากแทบนกบานอยู่เมื่อเดินไหว้พอตาจันไปแลดูข้องปู่ย่าตายายไปปัดไปควานมั่งนะครับนะอย่ายัดแต่ปลานะครับบางบางคนก็ว่าปลาไม่เลยให้เราเลยอยู่วัดนะครับนะโยมมาแล้วนะครับนะไปทำความสะอาดไปเก็บวัดวาตู้นะครับ ให้บรรพบุรุษบ้างนะครับ มาอีกหนึ่งคิวนะครับ อ๋อ โมทนาบุญนะโยมนะ โมทนาบุญนะครับมารวมบุญสืบบุญนะครับนะ เจ้านี้ก็ได้ไปไล่คิวเร็วนะครับได้ไปไล่คิวเร็วนะครับนะได้ไปไล่คิวอย่างญาติโยมกันได้ที่ต้องการจะรวมบุญคือบุญสำเร็จรูปนะครับเหลือทำไปเองนะครับใน ศาลาบำเพ็ญกุศลศพนะครับในชั้นล่างนะครับได้ปูนจำนวน ร้อยแปดคิวนะครับหนึ่งร้อยแปดคิวนะครับมารวมบุญได้ที่ด้านหน้านะครับหรือว่าจะรวมบุญนะครับรวมบุญ บูรณะนะครับเรือพนมพระนะครับ เรือพนมพระเราทุกวันทุกปีนะครับไปไหนก็รู้จักนะครับวัดโตโรนะครับเรือพนมพระน้ำนะครับด้วยนะครับวันนี้ก็มาแล้วนะครับ รณะกันแล้วนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับปีละครั้งไม่มากไม่ไม่ปีหนึ่งครั้งเดียวนะครับนะวันนี้มาเร็วนะครับทำบุญเรียบไปตรวจนาไม่เรียบร้อยนะครับตรวจนาไปถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรครูหม้อแก่บ้านนะครับการในถึงนะครับการในถึงตรวจน้ำในถึงนะครับครูหม้อบรรพบุรุษแก่บ้านนะครับขึ้นไปเล่ดูแกมั่งนะครับไปเล่ดูทำความสะอาดนะครับพวกยายขึ้นไปกราบพ่อโพดได้นะครับนะ ขึ้นไปกราบพ่อโพดได้นะครับ โมทนาบุญมาเร็วนะครับโยมตาใจดีโยมแม่น่ารักนะครับทุกคนเลยนะครับนะอาโมทนาบุญโยมนะให้สุขภาพแข็งแรงนะครับนะรวมสื่อบุญนะครับนะ นะครับ บุญใครบุญมันต้องสร้างกันเอาเองสะสมกันเอาชีวิตอยู่นะครับต้องสะสมเอาเองนะครับไป
บ๊ายบายก่อน
เสบียงบุญนะครับใน
บ๊ายบาย
อนาคตนะครับในโลกหน้านะครับข้องใครข้องมันนะครับสะสมกันเอาเองนะครับทำเลยไว้สบายใจทำเร็วรับไปบ้านเอา ต้องทำทุกปีและพอทุกปีและ ไม่ใช่ว่าต้องพ้องที่ว่าต้องโยมทุกคนนั่นแหละครับนะ ผมมาอยู่ให้ก็นี้นะครับเยกระดาษเรานะครับนะมาอยู่ให้ก็โตกานะครับพอมาอยู่ให้เลยก็สร้างให้โยมนะครับนี่ก็มาโยมแก่ๆวัดนะครับมาว่างมา ไม่ทำไรมาในวัดมาฟังใบไม้มั่งนะครับดีมากเลยนะครับนะ อ่าเลยไอ้ดีโยม ทำเร็วให้สบายใจโยมนะให้ทุกกายสบายใจนะครับทำเร็วกลับไปบ้านไม่ดูสึกว่าเสียดายกลับไปบ้านไม่ใช่ว่าไปรบกันทราบมีปัญญาผู้พ่อเองนะครับมาเองลบไปบ้านไม่มีหลานไม่ได้นะครับทำมานี่คนนี้เลยได้นะครับน้ำมีครับ มักหลานโรคมักมักหลานเลยอ่ามักหลานมักพวกวัดนะครับอ่ามานี่ได้นะครับ โมทนาบุญโยมป้าโยมนาโยมยายทุกคนนะครับนะ โมทนาบุญนะครับนะ อ่านายกที่บ้านประกาศนะครับเดี๋ยวเซ็ตที่ที่ไหวเรียกเที่ยวดีเรียนเรื่องว่า เออโมทนาบุญนะมาเร็วผู้สวยพูดนะครับเพื่อถึงเลยมาเร็วนะครับนะทีมงานผู้ออกนะครับ แก้แรงโอ้ เพื่อแต่เร็วนะคนโลกประชาชนโมทนาบุญทุกคนมาตายายเยอะมามา ลูกหลานนะครับมาเต็มเร็วนี่ตายายเยอะมาเร็ว มามาอยู่เออเล่เล่เล่ ไปติดมับกันมาลงนะมาติดมับนะครับนะ มาติดมับนะครับมาติดมับได้นะครับนะ มานะครับบุญไปบุญมันสร้างมาเราเองคนห้าบาทสิบบาทนะครับลูกหลานแปดเพื่อจะถึงเดียวตายายเออตามตามเรื่องโยมเออตามเออไปช่วยห้าดอยนะครับรถมับ ลูกหลานแปดเพื่อมากลับเร็วตายายมาเร็ว อ่ามาก็ยีรถ เอ้บุญกันมาก็ยีรถทำเรือพระกันมานะครับเออก็ยีรถขอกระทิ้งกระยิบไปคนละน้องโยมเออวัดเรา ก็ยีเราเป็นนางฟ้าข้างของเจ้าพระดำนักก็ด้วย มีน้ำตะกวนมาให้ให้ลูกหลานเป็นมักอินดี ได้บุญตายายเยอะมาเร็ว อามาโยกมามาติดมับมาเร็วมาเร็วนี่มันเป็นเต็มหมดเลยอ่ามานะครับติดมับนะครับนะตายายมาเร็วลูกหลานมาเร็วนะครับวันนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ที่นายโยมนะมีจริงๆนะครับตายายบรรพบุรุษนะครับดวงวิญญาณที่มีจริง นะครับ โมทนาบุญนะโยมนะโมทนาบุญนะครับรวมทำบุญกับวัดโคโลนะครับนะให้มีความสุขความเจริญนะครับนะ เห็นว่าวันนี้ได้ว่าเป็นการพิเศษกันลาบเล็กกันอย่างวันนี้ได้เดินลาบเล็กเออโยมยันโกงเลยลูก อย่าแอบล็อกเลยวันนี้นะโยมเออ เอออย่างวันนี้มักดีมาโยมมาโยมขึ้นมาเร็วไม่ต้องกลัวเก้าอี้ตุ้ม โยมขึ้นมาติดมักก่อนนะครับนะคนห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทนะครับติดมักก่อนนะครับนะมารวมบุญกันนะครับนะ เดี๋ยวขึ้นมารวมบุญกันนะครับนะบุญไปบุญมันนะครับนะนี่ไม่มีครั้งเดียวนะครับนะวันนี้มาต้องตายายนะครับนึกถึงของแม่ผู้มีพระคุณนะครับชีวิตเราจะได้มีความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะครับลูกหลานมาทำบุญให้ตั้งแต่ว่าปู่พ่อแก่บ้านนะครับปู่พ่อโนราบ้านการในตึ้งนะครับนะตายายแก่บ้านเนี่ยนะครับการในตึ้งวันนี้ก็ออกมา วัดนะครับวันนี้ก็เปิดทางเร็วนะครับลงนะครับก็เปิดทางแล้วนะครับให้มาทำบุญนะครับให้มาทำบุญกับลูกหลาน มาร่วมบุญนะครับตายายดีใจแหน่ทีนี้นะครับ ลูกหลานมาเต็มวัดเลยล้นวัดนะครับ เคยดี
มาเต้น
อ่านับที่มาจากคนเมานะครับนับที่มาจากคนเมาว่าเราคิดมาที่เราไม่คิดไม่โก้นะครับก็คิดลงเลยนะครับนะเอาคิดมาให้ดีนะครับ
มาเต้นไปไหน
อ่าเออก็โยมใจนะครับนะเจ้าสาวอินนะครับนะเอาอินมาแต่ว่ามาด้วยนะครับคนละไม้คนละมือนะครับนี่วันนี้ฮะบุญหนาวเลยนะครับว่าบุญแปดคิวนะครับนะโมทนาบุญโยมนะ อ่ามักลนเลยนะครับเอามาโยมมาเร็ว มามาตายายมาลูกหลาน ทำบุญให้เลยนะครับกลับไปวันนี้มีโชคมีลาภในสุขภาพแข็งแรงตายายเออหนูหม้อแก่บ้านมารับเอาบุญเร็วเร็ว เร็ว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 โดล่ามาเต็มเลย อ่าใครไม่ได้
มากินไอติมก่อนครับทุกคนระหว่าง
นับจาก ใครไม่ได้ก็กลับถึงวัดโอโรดีนะครับนะ
พระฉันเพลนะครับ หมดเสียงแล้วไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับผม เสียงไม่มีเลย อืม
วันนี้นักเนียนเลย
อันนี้กวนนมมาติน ไก่ทอด
ที่สำคัญนะครับอาตมาก็ต้องขอบนะครับขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์นะครับท่านเจ้าวาดนะครับที่ให้โอกาสอาตมานะครับ หาก หากว่าอาจารย์ให้โอกาสนะครับอาตมาก็ไม่สามารถมาช่วยสร้างวัดได้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับผู้มีพระคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับและก็โยมได้กับส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในหมู่ต่างๆนะครับนะเวลาสร้างไว้อาตมาก็จะคุยนะครับบอกกล่าวนะครับขอบคุณทุกความวันใดๆนะครับนะ
ฮะ อ๋อติ๋มใครเจอให้ติ๋มอันนั้น ใครเจอติ๋มให้ ใครเจอให้
ไปซื้อให้
ใครเจอให้ น้อยเหรอโอ้ ขอบคุณครับหรือยัง อ๋อ
นะครับ ปูเสื้อปูซ่าคือ นะครับ เต็มทุกพื้นที่นะครับก็แจ้งตามรับการวันนี้นะเก้นึงนะครับ นะครับ วันนี้นะครับเผื่อถึงเวลาแล้วนะครับประธานในพิธีวันสร้างวันทิพย์การทำบุญเจ้าก็กราบเชิญโดย ความเคารพครับ เราจิตเราใจนะครับประนมมือ
กิน
ก็จะมีความร่วมสุขอยู่นะครับ ลำดาต่อไปนะครับก็เชิญบูชานะครับได้รวมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตามลำดับต่อไปนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระปากเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองต่างลา
ยัต สินนางภวังจัตุเต ปาริโภเรนติสาคารังเอวะ วายิโต
นี่เด็กๆนะครับผมเขาเรียกศาลาเปรตนะครับตรงนี้
เปตังเป ตัง อุปตาปันติอาปติเบปตาเตเบ เยเมนตาจาตาจัมเบ ตาตามตาสีดามจาม ปเบป ตามเมตตาเตติตาเมตรัม อิตายันตาตาโต อาทิโตยาทิตัมมัวจะอัญญัง ทิโตเปตานะปุจาจตตาอุลาราปะ กาเปโกนะมโนปะ ตามตมเอ โกม อาตุตังวานาปะกัมสีปวตุตัง กาลังราคันโตจาปะ
เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัปยาปัจจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีกาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เอาตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งเย็บอย่าเพิ่งเย็บ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
มา มามามาไปประเดิมผลมา โมทนาบุญนะโยมนะคนห้าบาทสิบบาทมีหมากก็มาไปทำน้อยครับไปบ้านให้บายใจเพื่อลงไปกินเพลสข้างหลังกันเนี่ยอย่าแอบนะครับ โมทนาบุญนะโยมนะโมทนาบุญนะครับไปทำเป็นคิวกับไปแจ้งว่าไปแล้วโยมเดินไปแล้ว เอาเลยอ่า เดินไปแล้วว่าพ้นงานถึงไหนแล้ว อ่าไม่ได้โยมเราตักคิวเลย มันมันมันปิดมาไปที่นั้น มันปิดอย่างไรโยมมันไม่จ่าที่นั้นนะ เอามาโยมมาก็ได้ไม่รับได้เป็นพันเท้าหมื่นเท้าพอแพ้เออ มา
อาจารย์ก็
มามา
อาจารย์ก็เวลา อ่าบอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขึ้นก็ได้เลยไม่ว่าพระเพชรระวังระวังนิดนึง
เอาเลยเอาเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
มีรางวัลนะครับมีรางวัลตรงนั้นนั้นประเพณีนึงนะครับในความราชยุทธนะครับ ประเพประเพณีแบบ
เอามาโยมมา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  โมทนาบุญก่อนนะ ให้เรียนเก่งๆแล้วอะไรเป็นเจ้าคนนายคนนะ มามามา
เอาเลยเอาเลย
มาโยมมาลูกเล็กเล็กแดงก็มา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 หมู่เลยมามาทำบุญกันมา มา ก็ทำไม่ทับไปเป็นปั้นเท้ามื่นเท้าทักเล็กในวันโตโตเออ ก็ที่ไม่ได้ต้องกระดิ้นดีก็ยึดไปกันนะครับนะ เดี๋ยวไม่คุยกันเลยนะพี่ เจ้าคุณเราไม่เดิน เอาโยมมาใช่มาใช่มา มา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  เออมานะครับคอยดำคอยได้ให้สำเร็จตั้งแต่วิชานี้ต่อเจ้าเลยอยู่หม้อโนราแต่บ้านมันซึ่งกันเลย มันกว่าบรุษ โมทนาบุญนะโยมนะโมทนาบุญนะครับโมทนาบุญนะครับโมทนาบุญนะครับนะ โมทนาบุญนะโมทนาบุญนะครับ อ่ามาโยมมาปลาที่งูมาหนูก็ยังหนูนี้ก็ยังเอามามา มาค่อยไม่ทำที่ครับการถือโรได้นะครับนะ อ่ะอันหมายที่ ยึดปลาของวันหมายจ้างที่ นะโมทนาบุญครับ อ่ายึดบาทมาดี หนักอยู่หน้านี้มาเอาจานตั้งเดียวคนกี่สิบบาทกี่สิบบาท คนกี่สิบบาทเออ ยกตรงนั้นได้ดีโยม โยมยี่สิบบาทตรงนั้นได้ดี มามาโยมมาคือปูนนะ ปูนซาลาตั้งจบด้านเสือแล้วว่าคนเจนี่ในตังนะครับคน คนจะปัตลุงในตังไหน อ่าเอามาโยมมา มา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  หนังตรงนี้ว่านะครับจะว่าที่หนังตรงนี้เลยแก่ๆตรงนี้ก็อนุญาตโยมนะครับนะ หนังตรงนี้เร็วครับ มา มามา ได้ดำได้ได้พอจันจันเออมาดักซิบมา มามา ให้ถึงมันตลอด ยั่วปีไป ให้ถึงอยู่หม้อแก่บานตักซิบแก่บาน ปีหน้ามาทำบุญกันแล้วปีหน้าก็บอกเราเลยอ่าสาธุให้เก่งเก่งลูกนะเอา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 เหมือนกันนะครับให้เก่งเก่งโยมปีสิบสี่ไหม
ตั้งแต่ต้นไม้ค่ะ
ก็จะทำเป็นคิวนะครับนะไปแจ้งแก่อาจารย์ไปรวดได้นะครับนะ โมทนาบุญนะครับตาทุกทุกคนนะครับนะ เออมามาก็ทำได้ได้นะครับ ทำมาคนสิบบาทสี่สิบบาทนะครับได้ไล่คนได้ไล่บาทนะครับนะโมทนาบุญนะโยมนะสาธุนะครับให้ได้รับเป็นมื่นขาวเต้นขาวนะครับนะ มามาเห็นกันมาเรียกเรานะครับท่านร่างแบบนี้กันยึดกัน ตอนนี้เราเป็นสิ่งเป็นข้างหลังทีเดียวทีเรียนอยู่ข้างหลังด้วยนะครับโมทนาบุญนะโยมนะโมทนาบุญนะพวกเรา โบทุกปีแล้ว วันนี้ร้านมีอยู่ทราบพระเร็วนะครับ โยมทำไว้ทำข้องล้นไว้ที่ร้านกาแฟนะครับเรื่องนี้นะ โมทนาบุญทุกคนเลยนะครับโมทนาบุญนะครับนะโมทนาบุญนะเป็นคนดีของพ่อแม่และเอา ไอ้สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงปีหน้ามาทำบุญกันแล้วนะครับเอามาโยมมาทิพย์จันเลยละโยมมามาที่สิบบาททำบุญถือบุญนะ ทิพย์จันเลยละโยมมามาที่สิบบาท เกิดยังไม่เอาไปดีบ้าไปดีครับ โมทนาบุญนะโยมนะโมทนาบุญนะครับวัดของเราทุกคน อาตมาเสือกันไล่คนเราผูกนะนี่วัดโคโลหนังไปสู่ประเทศนะครับไม่มีใครไม่รู้จักวัดโคโลวันนี้โยมมา ไปไหว้พวกเองแต่ก่อนนะครับเวลาคนน้องมา ทำไม่รู้ลงมาครับนะตัวเองก็ไม่เคยมานะครับเพราะว่าไม่เคยมาไหว้นะครับผมเพิ่งลงมาจากน้องเนี่ยนะลงไปไหว้ก่อนนะครับเรียนเคยไปแก้ล็อกเอาไหว้พวกเองก่อนอยู่เออไหว้เนี่ยทำในตู้เปิดคนน้องก็ลงมาครับทำพื้นลงไม่ตู้นะครับนะ โมทนาบุญให้โยมมานะ ปีหน้ามาทำบุญกับเราสุขภาพแข็งแรง นะครับ วันเหลียวไปสร้างสรรค์เป็นวัตถุแลต่างเองโยมเออเหลียวแต่เปือน แลเก๊กไม่ดีเวนะครับแม้ว่าจะอื่นด้วยว่าที่จะอื่นนะครับไม่ได้นะครับนายโยได้มานะครับเลให้ดีอย่าทำกัน น้องพงน้องลาเราเอาไปกินการที่ไปได้ครับอย่ายึดเราเด็ดขาดของวันโยเออจะลงมาเลยนะครับก็ในวันนี้เราไม่ได้นะครับนะ ไปเรานะครับไปในแก้รถแต่ตัวเจ็บเก้าอี้เดียวนะครับนะเก้าอี้นี่ให้มันขอให้มันเรียบร้อยนะครับนะ พวกเก็บเลยก็สวยกว้างนะครับนะครับชื่อว่าโอเคนะครับนะถ้าผมจะโมทนาบุญมาด้วยทั้งหลามเลยบุญมานะไปว่า
อ่ะนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้ไม่อยากจะพูดเลยนะครับปวด ปวดปวดในคอนะครับเจ็บในคอ นะครับก็ตอนไปส่งน้องมาตินดูพี่น้องไม่รู้ตัวแตนหรือตัวต่อนะครับมัน อยู่ที่คอเสื้อแล้วก็มันต่อย บวมเลยบวมตั้งคางเลย <laughs> แล้วก็บวกกับว่าเอ่อบวกกับว่าป่วยด้วยนะครับแล้วก็เสียงมันไม่ค่อยมีนะครับโอ้ยมีแต่เรื่องที่ว่าเจ็บๆทั้งนั้นเลยดิ ดู นะครับมีแต่เรื่องเจ็บๆรับเครื่องตัดหญ้านะครับรับเครื่องตัดหญ้า เลือดออกเลยนะครับเกือบถึงเส้นเอ็นไป นะครับก็วันนี้นะครับก็พาไปดู ศาสตร์เดือนสิบนะครับของวิถีชีวิตของคนใต้นะครับผมส่งตายายส่งบรรพบุรุษ กลับนะครับไม่ว่าจะมาจากสวรรค์หรือมาจากนรกมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นวันรับส่งตายายนะครับวันนี้วันส่งตายายนะครับก็เมื่อครึ่งเดือนที่แล้วนะครับก็เป็นวัน รับตายายนะครับนี่ก็เป็นส่งตายายนะครับเป็นบุญสุดท้ายแล้วนะครับบุญหลังนะครับเป็นศาสตร์เดือนสิบก็น่าจะจบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นวิถีชีวิตของคนใต้นะครับก็โอเคผมก็พาทุกคนมาดูนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ผมไม่อยากจะพูดมากเลยนะครับเจ็บคอนะครับผมก็เดี๋ยวให้ผมหายดีก่อนนะครับไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปดีกว่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ